เนีย่ยมันกินข้าวเพิ่นเลยขังไว้ไผเป็นคนขังนะน่ะพอพอจะเป็นคนขัง<ด>อเกลือมันจะว่าวขังไก่นะ<ด>เกลืออยู่ยังไม,ม่ห้อยยังไมวมาหนิมแบบจะเป็นป,ป้าป้าลูกมาหนิม,ม น้องมุนเพลงไปป้าป้าลุงขอเจ้าคือว่าโลนน้องมุนเพลงฮะเท่ว่าจะเปิดเผยความหลับพอบอสน้มี่เป็นยังไงอย่างหัวเลยหมดคือได้แค่ตังสวยเจ้าเออจ้ามันดอกในเสือคอยเปิดเผยคนจริงพอเจ้าน้มี่ สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีคือเก่าพี่น้องเนาะมาว่าเอฟซีพังลาวพังไทยต่างประเทศพี่น้องกันนินดีตอนเราข่าสื่อซ่องบอกจอยซานอลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยมานี่กะอยู่ที่เฮือนน้องลอยกับไอเกิงพี่น้องเนาะมานี่กะอยู่ที่นาง่งกับนา่งบุญเพ่งพี่น้องเลยเนานะแต่สีมาถามน้องบุญเพ่งเพินนะินเนาะมานี่กะ น้องมุเพลงว่าสิเปิดเผยความลับของพ่อกับแม่บ่าวว่ะน้องเฟิร์นเซวลาอย่างให้พ่อมแม่พี่น้องพังน้ำกันน,อน,น,อน้องน้องมุเพลงนาะสบายดีปฟาลุ่งได้ไหมสบายปีารุ่ไปไปชอบถามน,อนม้องมุเพลงเลยน้องสบายดีได้ไหมสบายดาฟารุ่อสบายดีปฟาลุ่งเอาสบายดีปฟาลุ่งตัวนี้ไนงะสบายดีฟาลุ่งเอาขังไว้เห็นี้ยงไก่นะ่ะห้ ะอย่าอย่าไปกินข้าวอย่าไปกินข้าวเพิ่นอย่าไปกินข้าวเพิ่นเนาะเอออย่าไปกินข้าวเพิ่นเลยขังไว้เพื่อให้เป็นคนขังนะพอพอจะเป็นคนขังโอ้เกือมันจะว่องขังไก่นะเกือกโยยังไม่ยิง มาหนิมไปป้าป like ้าลูงมาหน่มนงเพลงไปป้าป้าลูงขอเจ้าคือว่าโลนนงเพลงฮะใช้ไม่เปิดเผยความหลับพอบอกนนิมเป็นยังไงอย่างหัวเลยมดคู่หลาแท่ตั้งเสืยเจ้าเออแจอมันออกในเสื้อคอย

ใครกันสิมาอายุพี่โอ้ปันมันมาอยู่นั่นเนี่ยมันเห็นควัยฮันมันเห็นดัวกันเออเห็นแต่มานกมันไม่มสิขึ้นมันสิขึ้นโอ้ขคือเจ็บเทพมันชองมึงเจ้าน่ะฮะหนาเฮียนนะใช่อะไรนี่หนาเฮียน ใช่เดียวช้อนนั่งเ่ยเออในี่ใคไปซื้อพอค่อยชื่อพอค่อยคอย่อ,อยว่าย,ยืสค่อยค่อยค่อยไอ้คอ่คอยเอาเลยอ <c ười> อบว่าบอชื่อ,อ,อ,อค่อยก็เอาพอจะไปซื้อยังเมื่อไหร่โอ้ไปซื้อน้ำไม้ฮะอน้ำไม้ชื้อช่ชื่ น้ำมัแกงกินกันเนีไปซื้อไปยักน้ำมันนะไปหาอ <c ười> ยากกินเนี่ยอยากกินต้องไปซื้อเอาจะไปซื้อเอาบ่มีเงินไปซื้อเอาไปขอไปขอไป, <c ười> ไปขึ้อยู่นะตาโยงหันโยงคือไปขอน้ำร้าวแล้วก็บ,บ่ <c ười> มีคือกันเนี่ ยนีเอเจ้ายูนเลยูนีเอะไรอ่ะป้าคุณายูนีเอะไรมาให้ให้เจอกันเอาเอาหน่ใหป้าเย้่อเจให้อาหอ่าอ่มเอ็หมดทำใช่มนาเกี่ยวเข้าเป็นโเจ้าน่ะไหก่อนตอนนี้ยังเกี่ยวเป็นบม กนขันเกียวเป็นนี่เมื่อพ่มาเกียว์ลำเฮาบ่คอยคอยนูคอยเจ้าใหญ่เมืเ่มบอบ่อนำเฮาบ่เป็นยังอคอยฝอยอยู่นี่ก็ได้มาชอยอยู่เฮือนเาเป็นยังบ่ไม่ฝอ,อ,อยกูไม่ฝอยกูยากคอยย่านว่ะพี่คอยย่านเอ,อยคอยอยู่นำลุงคอยนี่ลุงคอยนี่กะกะใสอยอย่ โอยักซอยคอยจะดีบ่<ม>เป็นยังกบโมยักซอยอคอยแม่นอนคอยซอยเนี่นนย,ยน้ำนี่ขอยกซอยน้ำนี่แม่คอยไปไปซอยอยู่ห่นเจ้าคุณก็สนิ่กันกันนองคอ่ะสิย่งนี้นะคอยอยากได้เจ้า,มานะเาามื่อซอยน่ะเห็ดน้ำบ่ได้บ่ไม่กูซอยนี่กันนี่ก็ได้อย่าไปว่ากูคอยคอยซอยนี่กู ไปชสวยเอ้าแม่คนสิไปนั่งมาเจ้าไปนัง่ง่จะไปยังไปเบิ้งไปเบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้งถามก่อนเดี๋ยวยังไปไปเบิ้งนลยนะเผาประกาศหเกิดขุนเกิดคุนเออเดี๋ยวคอยจะพาจับไปเบิ้งเดี๋ยวคอยถามเจ้าก่อนเออมาแล้วเจ้าแม่เจ้าเห็นอย่างกันนั้นนะ ไปเอาพื้นไเอาพื้นมดแล้บ่เห็ดนะมดเจ้าเอานะมดแล้วบ่เอาใช่เจ้าเอาก็คอยมันนะเห็ดนะจำได้บ่เห็ดยม่ใสเอาเห็ดที่แบบไม่เอามันอันไหนเอาอยู่ปุ่นมันแล้วบ่มันไม่ได้ออกบ่มันเอาขม่าคอยสิไปเบิ่งเด้ออย่าเผาไปคอยถามก่อนจะมาอย่างไปบังป่าลู้ว่าบังเดียา ไปเบิ่งบัดสวนน่ะป้าคือหลายปลาลูอุ้ยเออให้ให้พันเบิ่งก้อนจะหน่อยใหายังไปเบิ่งอือือให้จีบไปเบิ่งไก่จันเลยมันก็บมโหจักแล้วจะหน่อยให้จะพาไปเบิ่งเด้อพาปลาลูไปเบิ่งน้ำเ้รามันเกิดขึ้นเกิดขึ้นป้าใครสีแดงจะน้ำน้ำใครเนี่ย เลิกกัสิแบงอาแน่นน้ำเลิกกันอาเลยโปรยไล่ละอืมบ่พอพอครับแม่จะให้ฉันอยู่บ่ไปได้ให้ให้เธอเดียวให้ให้กับเธื่อตั้งแต่มาอยู่นี่แล้วให้ฉันกับเ่อเธอเธอแล้วหลายเื่อแล้วยุ้ยโอ้เราเป็นยังไงยังให้นะใช่กัได้ให้กัน ให้กันอยู่บ่ให้กันเรื่องไรให้กันทีฟับไปอยู่บ่บอกนะมี่บอกปลาลุงนะมี่น,น,นี่ปลาลุงขาขาเบิ่งนมเต็งที่บ่ยังดีปลาลุงยังขาอยู่ะด <c oughs> ้วยมีบ่มันจะมีป่าถั่วัดมี่ <c oughs> ให้ไงไงบ่เออ ขึ้นมาดูยังไงซีเห็ดไม่ได้กระบึงกระบึงเปียนใจว่ะกระบึงไม่ถือกว่าไปบ้างไหมเดี๋ยวให้เขาอ่านตอนเดี๋ยวอีกสามนาทีคอยไปบึงทนนทีไปบึงก่อนเกลือมันเยอะว่ไก่นะ

แม่ก็พอจะหอมแก้มกันอยู่บ่บ่ปะลูกจะว่ามันปะลุงมันไม่ได้บ่ได้บ่มันหอมแก้มกันอยู่บ่บ่เดี๋ยวถามกันจะหินหอมแก้มกันอยู่บ่บ่ปะลุงอันนี้เจ้าเจ้าให้ซื้อลูกจะไม่ได้ซื้อบ่ซื้อยังซื้อซื้อแบบนี้ค่ะบ่ไล้ลุงบม่มีเงินเนาะ เกาบอมีเงินกะซ่าวอมีเงินก็อังเอาวันสีไปจะไปหาเนเอาไปซื้อเขาก็จับเลยมีการะซื้อไหเกก็หอมคันบ่พอกันแม่จะหอมพอพอข่หายซึ้งอนนี้พ่าฮ่าได้พอไข่ซื้อไปดู woy của mẹ kem gần bò cho hết bò lấy hòm gì ông à luôn tụi ông mô pháng đấy mình hòm mình hòm bò rồi ờ đây cha hòm mẹ hòm mẹ ông mẹ พลยขันเดอทุกคนย้อนเพลงเปิดเผยความลับพอครับแม่เรื่อง,น,องนี้พีน่น้องนี่ครับคุณลนินนี่คับคุณลินเนักเน่ยหนักสออหกจะไปซื้ออยู่ใช่น่นะนะอยู่ต, no ตลาดน้อยตลาดน้ <Do. S 1> อยมันมาขายให้เจ้าบอดยโอ้มราขาในเฮือนนี้ดยอ๋อ มืัอนี้มันมาได้มาขายไฮบ่โดยฮัลโหลป้าคุลาแท้อู้คุลาฮัลล์ฮัลล์ฟองใจกระลายป้าใา่มันนี่มันมาได้มาขายให้เจ้าบ่มืวอนี้บอเมื่ออื่นจังะขายอ๋อเมื่ออื่นนั่นนี่มาขายให้โดยเมื่ออื่นเขามันจะขายให้เอมันจะขายให้หมดเลยมาทุเดียวเลยมาทุเดียวเลยโดย บมดพอดีเงินเงินค่อยมาเจยเจอเงี้ยงน้องค่อยเตะไปคุยมีเห็นตลาดน้องไรดิครับปลาหมดปลาคุรับเจ้าชีไปแบบนี้เจ้าใหญ่เจ้าชีเห็นยังเจ้าใหญ่อ่ะคอยถามเจ้าเจ้าใหญ่เลยเจ้าชีบ่เจ้าไม่ได้เห็นหมดเนาะปลาลูกเนาะเห็นอยู่ จะไงเก็จะิไปเห็นงานอ๋อลุงถามไปจะเห็นงานไปลุงห้านมดไปเห็นยังคือบไปเห็นไปเห็นงานบอว์นี่นี่จะแบบนี้หมดทั้งตับนี่ไปบ่ไปเห็นงานไปเห็นงานอยู่ไสอยู่ในเมืองพ่อแล้วเจ้าก็ไดิจาไปบ่ไม่ห่าว์ไปเพิ่งบอดไปบอว์มาจุดนี้ก็แม่จะมาเลยี่ ไม่ไม่ให้มาเอาไปลังใช่ปะลูกเห็นยังไงนั่น่ะว้าเห็ยังไงป้าวิทย์เห็บยังเอาสบายดีปาลูกนะมีนั่งด้ดีเลยที่นอหนงเทงนิพานองเงไปเบิ่งอันนั้นอยู่นองเทงคอยปลูกไงยังมักีบัวชงไก่มักสลี ทเลดักมันเป็นแล้วมันเนปเพไปใไหมม่เข้ามาได้ไหมเดี๋ยว่อยจะพาจะไปจะหน่อยกันเไอางคืไมมาให้แม่จะไว้ไว้เดี๋ยว่อยจะพาไปเดี๋ยวไปเบิ่งชวนบ่มาลองเพลงไปเล้วจ้ามาเี้ยกอยชี Ừ. Thấy, vừa xảy nông thiền Khỏi biết là phải phá bằng lao phải nông rồi Đó, nông thiền giờ phá phải bằng xu ảnh đi Này xu này

จะรีดให้ปลูกเนี่น้องเพงนี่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 กมันม่อนนี่มัอนี่เให้ปลูกนะเแล้วเจ้าหรือน้องบญเพงเจ้าตัวกับแจ๊กหนังลอยนี่มีแต่ว่าพันปลูกเรื่อยๆน้องบนเพงเนาะน้องบเพงเนาะโอ้ปลูกแล้วโดน่ามันเยี่บอ่อโอนั่งองู่ยนั่งองี้ยสิถามนี่ น yeah, oh, ั่งยอหมนั่ง้อยนอนเ่มฟูนั่งใจเม่เออนั่งหับอย่าไปคุดน้องหน่อยนั่งจะมาย่งคุดฉีถามหนิขี้บึงอยู่เสลี่ยหลัวไปนี่แมไปเบึงกันคอยฉีถามน้องเนล่นั่งถามน้องนนี่แหละนั่งร้อย นาะน้องมุนเพลง่อเก่งอนี้นองมุนเพลงพารู่งอยเรียบหน้ามันมุนเด้อเนาะอยาเียบเด้อพยียบมหนะมิเตเจ้าแล้วเยียบเจ้าพาคอยเข้ามาเจ้าให้ทุ่อยู่บนน้องมุนเพลงเฮ็ดอุ๊ยคอยเลยอืออือพาลู่าล่าลู่งา่งเห็นเราบ้าตอนหยังไงยังงน่ะนะกูว้ โอ้กกงกงกงบ้านอเอกงกงบ้าเจ้าเอิญกงกงเอิญชื่อพอเจ้าเสิร์ฟไปบังไปบงบังไปบงนี่ไปบังนี่งาปต้นมะแข้งขมบ้านมเือถือเอาไว้เป็นต้นแบบนี้เพียงมาน่ะพ่อว้ายนายบุตรกัง เอามากับปูแบบนี้ไปพาเห็ดแบบนี้เอาต้นมะเขือต้นกระไยมาปูลูกฮันฮันบอฮันฮันฮันบอกมันมันบอเป็นเลยมันบอเป็นเลยแบบนี้มันบอเป็นคือว่าต้นน้อยๆแน่บ้าเออเอาต้นใหญ่เนาอต้นใหญ่มันก็บอเป็นเลยมันก็ตายแล้วมันก็ตายแล้วเนี้ย ปานมดิโอ้ยงูบอแมนอันนี้บอแมนดิตั้งรู้นี่บังสวยๆโอ้ยตล้งรู้ไหมคอยคิดว่าจะปลูกนะโอ้พอจะเอามาปลูกไปชื่อเนาะตั้งูนี่บังบักน้าจะิถามนี่ตั้งมู้บังยังนะบังบังบังเด้อบังเด้อที่นี่เด้อเฮ้ อันนี้อันนี้แม่คุยป๊กเลยนี่เลยคุยปกเอาละอันนี้กับแม่คุยปอกอืมใช่ปะนี่กับแม่คุยปอกนี่กับนี้กับแม่คุยโป๊กนี่กับแม่คุยป๊กแม่คุยป๊กเม่นี่แม่นมัดม่คยป๊กมัดอม่จะปูมัดโอ้โหแล้ว ไปบึงไปบึงไม่ค่อยเป่าจะใส่ไหวะไปบึงไปบึงไปบึงเป่าก่อนจุดนี้เลยเฮ้ยนี่นไเี่นี่นี่ัมงป่ออยู่นี่แหละอันนี้อันนี้ก็แมงป่องก็ไปลุงนี่เออเออเออไปอาบน้ำในถังนห้มันมดนี่ค่อยแล้วกัน คอยเลยแม่คอยพูดเดียวพอจะได้จังไปเดาอ้าพอคอยอ้าอยู่นั่นคอยได้อ้าอยู่นั่นน้องไงก็อ่านนั่นเพะน้องแม่คอยอ้าอยู่นี่อืมเลยพอรู้นี่มันมันอยู่นี่เองเอออยู่นี่อีกจะมีโอ้หนุงเพิงเก่งจังเลยหนุงเพิง วันนั้นพอเราเอามาปลูกแค่นังคือต้นใหญ่ใช่ไหปลูกกมันเป็นได้มันมเป็นบ่มันสิทธายันนั่นแหละเอาต้นใหญ่เอาต้นน้อยแค่นี้บ่มันเป็นได้ขนาดไดนี่ไดืมบ่รู้ไหมยู่นิโดอัวสีไปเบิ่งอือเออเออยูนิคไข,ข่ห่านห่านป้าหมดทุลาร์แท้กึนกึน อาาวน้องคนเพ่งว่าเก่งได้ <lum> design design. พี่น <ee> <umba> <forward> ้องเลยจลาดพี่น้องมีอะไรครับมีอะไรครับไปเยี่ยมครับมีอะไรครับไปเยี่ืมชงกาแฟชงชาปลากี้ระพงกี้อบตาปลาใสน้อยพี่น้องกำลังเหนื่อยว่าเบอร์จอยวัดชัยแม่เพิ่นเนกับวัยไทยเ่ยแต่แม่ว่าวันเบอร์จอยเนาะนี่แหละ เรานเพลงสลาดตู้จักต้นอย่างน่าจะเอิญนะขอจะปลูกปาลูกโอ้งก้งกึงกึงกงกึงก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 งเนาะกินเป็นบ่ปลาลูกกินเป็นบ่อลาลูกจะยี้น้บักสลัดเออ หาเหยียบเจ้าเล็กเจ้าอย่างไปย่ยอมให้ใครนั่งนีง่เจ้าห้หลับงาเนี่แหละพี่น้องเอ้ทางมองมุนเพิงกันเน,น,ะนาะไปดูนี่อันนีออ้กล้กัดอันนี้กล้กัดนะโอ้ยหายเหยีนี่วะเนี่พี่น้องทางมองโอเคคลิปนี้นสิบลมียังลไงขอจบคลิปไปก่อนเนาะพบพ่อกับคลิปต่อไปสวัสดีและสบายดี 可爱八路。